ขอบคุณมากๆนะคะ คุณพี่อุกิจนะคะ อยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่เลือกซื้อเนาะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าขาผ้าเป็นผืนยังไม่ได้จับเย็บนะคะผืนนี้รหัสศูนย์สามผืนนี้รหัสศูนย์สามนะคะ พร้อมด้วยนะคะ สั่งซื้อนะคะ เข็มขัดนะคะ ลายลายดอกพิกุลคุณลูกค้าขาเข็มขัดนะคะ อันนี้จะเป็นลายดอกพิกุลนะคุณลูกค้าขาเข็มขัดมีสองลายจะเป็นลายหัวโบแล้วก็ลายดอกพิกุลสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้าก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อเนาะเข็มขัดนะคะ คุณลูกค้าขาจะมี ตรงนี้จะเป็นลายหัวอันนี้จะเป็นจะเป็นหัวนะคะ หัวของเข็มขัดเนาะอันนี้เรียกว่าลายดอกพิกุลแล้วก็มีอีกหนึ่งลายจะเป็นลายหัวโบนะ จะเป็นอีกหนึ่งลาย โอเคลายหัวโบจะเป็นแบบนี้นะคะลายหัวโบจะเป็นเหมือนที่นุ่มใส่ประจำนะคะคุณลูกค้าขาที่นุ่มมีที่นุ่มใส่ก็จะเป็นลายหัวโบแบบนี้นะกับลายดอกพิกุลราคาเส้นละสามร้อยเก้าสิบบาทราคาเส้นละสามร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าชอบชอบลายไหนคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะร่วมกับนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายทอมือนะคะคุณลูกค้าขารุ่นนี้เลยค่ะผืนนี้รหัสศูนย์สามได้อีกหนึ่งท่านนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจรับผืนนี้คุณลูกค้าขาราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนค่ะขนาดหน้าผ้าอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนค่ะเป็นฟิล์มทอมือนะคะคุณลูกค้าขามัดหมี่นะคะทอสลับขิดนะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะผืนนี้รหัสศูนย์สามผืนนี้รหัสศูนย์สามสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะคุณลูกค้าที่นุ่งสิ้นเป็นนะนี่เลยคุณลูกค้าขาถ้าจับหน้านางนะคะจับหน้านางได้หรือว่านะคะจับเป็นแบบว่าจีบสวิสหน้าก็ใส่สวยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มลองใส่ให้ดูนะใส่สวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะจับเป็นทวิสหน้าเนาะนี่ค่ะพับเข้ามาประมาณฟุตหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วคุณลูกค้าก็แนบเข้ามาที่ตัวค่ะจากนั้นนะคะปล่อยชายด้านหลังลงมาแบบนี้คุณลูกค้าขาเรียบร้อยแล้วค่ะได้หนึ่งสิ้นแล้วนะคะได้สิ้นหนึ่งทรงแล้วนะคะคุณลูกค้าขาจากนั้นคุณลูกค้าก็มัดตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่านะคะใส่เข็มขัดได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้านะสั่งซื้อสินค้านะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้านี่เลยค่ะหนึ่งทรงเนาะอีกหนึ่งทรงแนะนำก็จะเป็นผ้าถุงแบบจีบข้างใช่ไหมแบบป้ายแบบนี้คุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบายค่ะนี่เลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทรงคุณลูกค้าค่ะนี่แหละค่ะเรียกว่าจับจีบข้างนะคะเราก็ใส่เข็มขัดนะคะใส่เข็มขัดสวมใส่ได้เลยนะหนึ่งผืนแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นคู่กับเข็มขัดนะคะคุณลูกค้าค่ะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งด้วยนะคะเดี๋ยวทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาใส่ได้หลายทรงมากๆใส่ได้หลายทรงมากๆพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าค่ะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะชื่นชอบผืนไหนนะคะผืนนี้รหัสศูนย์สามบอกว่ารับเหมือนคุณพี่นะคะที่คุณพี่อุกิจสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เราก็จะหาอะไรมัดก่อนเนาะนี่เลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็พับได้เลยคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็พับเข้านี่แบบนี้นะคะ อันนี้จับเป็นหน้านางนะหน้านางคลาสสิกนะคะหน้านางโบราณนะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ต้องใส่ให้ดูขออนุญาตใส่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่าใส่ออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆสำหรับผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขาสำหรับผ้ารุ่นนี้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อผ้านะคะนำไปนุ่งสดแบบนี้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงหรือว่าตัดกระโปรงเป็นอะไรที่สวยพรีเมียมมากๆเพราะว่าด้วยเนื้อผ้านะคะมีความนุ่มผิวทิ้งตัวผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับขีดผืนนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสศูนย์สามผืนนี้รหัสศูนย์สามถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆนุ่มผิวทิ้งตัวแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้แหละค่ะที่นะคะแนะนำนะคะที่ คุณลูกค้าส่วนใหญ่ชอบนะคะนำไปนุ่งสดนุ่งสิ้นแบบนี้คุณลูกค้าขาได้ออกแบบดีไซน์ได้หลายรูปแบบเลยนะคุณลูกค้าขารวมไปถึงมีอีกนะคะคุณลูกค้าขามีให้ชมให้ช็อปเพิ่มเติมนะคะรหัสศูนย์สี่สีม่วงค่ะรหัสศูนย์สี่คุณลูกค้าขารหัสศูนย์สี่สีม่วงนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะสีม่วงลายขอผืนนี้คุณลูกค้าขาราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มผืนนี้รหัสศูนย์สี่คุณลูกค้าขาศูนย์นี้รหัสศูนย์สี่สวยพรีเมียมสุดๆนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆคุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าเก้าสิบห้าเซนค่ะ ขนาดหน้าผ้าเก้าสิบห้าเซนความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้สีม่วงค่ะทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะทอมือนะคะมัดหมี่ทอมือสลับขีดคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาในราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ผืนนี้รหัสศูนย์สี่ค่ะ ลายขอสีม่วงลายขอสีม่วงสวยๆจ้าหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปสวมใส่กับเสื้อสีฟ้าคุณลูกค้าขาก็มีอีกหนึ่งสีแนะนำค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้เลยค่ะสีฟ้าราชินีสีฟ้าราชินีผืนนี้รหัสศูนย์ห้าผืนนี้รหัสศูนย์ห้าคุณลูกค้าขาสวยไฮโซมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อนะคะพร้อมนะคะจับเซตคู่กับเข็มขัดคุณลูกค้าขา หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบนะคะ มันจะมีนี่นะลายเขาเรียกอะไรนะลายดอกพิกุลนะคะ แล้วก็ลายหัวโบนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยสำหรับเข็มขัดนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกช็อปได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาชื่นชอบนะคะผ้ารุ่นไหนรหัสไหน ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะสินค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสินค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยไหมคะเห็นไหมจับนุ่งหน้านางสวยเลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแล้วที่สำคัญนะคะ เนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมสุดๆอัดผ้ากาวเข้าไปนะ คุณลูกค้าคะอัดผ้ากาวด้านในนะ ช่วยยึดเนื้อผ้าเวลาเราสวมใส่นะคะ คุณลูกค้าคะหนึ่งเลยรีดง่ายค่ะ รีดง่ายแล้วก็เวลาเราสวมใส่ก็จะไม่ได้ยับง่ายด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาสวมใส่ทำกิจกรรมทุก ๆ กิจกรรมได้เลยคุณลูกค้าขาสวมใส่ผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดนะคะผ้าถุงถ้าเป็นรุ่นนี้นะ วันนี้ต้องจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สั่งตัดเป็นผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบผ้าถุงทรงไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยคะชอบถ้าชอบนะคะ รุ่นที่สามารถขยับตะขอได้เอง ไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลง เราจะเรียกว่าผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอฟรีเราจะเรียกว่าผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ คุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าทราบนะคะไซส์ของตัวเองที่ชัดเจนเลยคุณลูกค้าคะอย่างเช่นนุ่มใส่นุ่มใส่เอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวผ้าถุงนุ่มใส่อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนุ่มจะใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะผ้าถุงสำเร็จก็จะเป็นป้ายปิดป้ายเปิดนะคะแล้วแต่ผ้านะถ้าเป็นผ้าทอมือแบบนี้นุ่มก็จะใส่ป้ายเปิดแต่ถ้าเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอที่ผ้าเนื้อบางๆหน่อยนะคะคุณลูกค้าขาตัวนั้นนะผ้าเขาจะเนียบเราตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างก็จะสวยคุณลูกค้าขาอยู่ที่การเลือกใช้ผ้าในการตัดเย็บของแต่ละรอบนะคะที่นุ่มตัดนะที่นุ่มตัดใส่นะคุณลูกค้าขาอันนี้เป็นคำแนะนำเป็นข้อมูลดีๆนะคะที่ที่ทางร้านของเรานะคะก็จากประสบการณ์จริงนะคะกับการใช้จริงด้วยคุณลูกค้าขาเราก็เนาะมาแชร์ความแชร์ข้อมูลกันนะคะคุณลูกค้าขาสนุกสนานนะคะเลือกดูเลือกช็อปได้ตามใจชอบคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสศูนย์สามผืนนี้รหัสศูนย์สามมีให้ช็อปอีกหนึ่งผืน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้ารับพร้อมเข็มขัดนะคะคุณลูกค้าขา จากปกตินะเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วันนี้ลดพิเศษเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญมีของขวัญของฝากเพิ่มเติมมอบให้ด้วยนะคะฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยคุณลูกค้าค่ะคลิปนี้ อี พี นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่อุกฤษนะคะอยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะเดี๋ยวรอดูรอชมรีวิวต่อไปเลยนะคะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรฝากดูฝากชมด้วยนะ